คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่เกรียงไกรวิวิริยาอรรถกิจนักปฏิบัติธรรมในประเด็นที่ว่า ปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร แล้วปฏิบัติธรรมกับใครมาบ้าง พี่พี่เกรียงไกรแนะนำตัวก่อนว่าเป็นใครในวงการ ในวงการการเงินต้องรู้จักบ้าง
ครับคือ ผมเกิดปีสองสี่เก้าห้านะครับปัจจุบันก็อายุ
ครับ
หกสิบแปด ใช่ไหมครับหกสิบแปด
เพิ่งวัยรุ่น
วัยรุ่นครับ
วัยรุ่น
ครับ ผมจบบัญชีจุฬาปริญญาตรี
เก๋าเลยสมัยเรียน
จบ สมัยเรียนเก่ามากเป็นเป็นหัวหน้านิสิตปีสี่ชายแล้วก็
กะกะ
โซเชียลอย่างคือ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 ไปไปรู้จักเขาหมด
รู้จักเขาหมด
แทบทุกคนในคณะ เป็นเป็นคน
รู้จักทุกคนไม่มีโทรศัพท์นะครับยุคนั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือ
ไม่มีไม่มีครับ ครับ
<laughs> ครับไอ้ที่ที่เห็นอย่างนี้นะคนละมาดเลยนะครับผม
ผมผมผมยาวเป็นฮิปปี้
ผมยาวพี่ปี้
ครับครับ
ถักเปียไหม
ไม่ถักครับแล้วก็คุณสุสุสุอาจผู้กำกับสุรพลก็ผมยาวเหมือนกันอยู่คนเดียวกัน
อยู่คนเดียวกัน <laughs> โอเคแต่นี้
นักปฏิบัติธรรม แล้วและนิดนึงฮะผมไปจบปริญญาโทอีกทีที่ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์สาขา
ก็คือบริหารรัฐกิจก็คือจบบัญชีจุฬากฎหมายธรรมศาสตร์และบริหารรัฐกิจปริญญาโทที่ธรรมศาสตร์
บริ ตำแหน่งงานสุดท้ายก่อนเกษียณ
เป็นตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัด
ครับผม
มหาชนนะครับแต่ปัจจุบันนี้ผมเกษียณมาได้แปดเก้าปีแล้วครับ
แปดเก้าปีแล้ว
ครับ
แต่นี้ นักการเงินนักการบัญชีไปปฏิบัติธรรมได้ไง มันมีอะไรคลิกกับว่าเฮ้ย ถ้าพี่ปฏิบัติมาสามสิบปีต้อง ห้าสิบกว่าๆหรือสี่สิบกว่าๆเริ่มเข้าวัดแล้ว พี่เห็นอะไรเห็นสัจธรรมอะไรของชีวิตถึงเปลี่ยนชีวิตเข้าไปเข้าวัด
อันที่หนึ่งผมคิดว่าเป็นบุญเก่าที่ผมสั่งสมมาอันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อปีสามตอนนี้ผมอยู่ ยังเรียนอยู่ที่จุฬาเนี่ย
ครับ
ผมอยากกราบหลวงปู่แหวนมากเลย
ครับ
ไม่รู้จักสถานที่แต่ต้องไปให้ได้
สมัยนั้นหนังสือนิตยสารพระยังมีน้อยอยู่เลย
มีโลกโลกทิพย์อาจารย์ประถมเรียนเมฆมีคนพ้นโลก
คนพ้นโลกมีอยู่เล่มเดียว
อาจารย์ประถมเรียนเมฆและเสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม ครับผม ก็
ผมผมก็นั่งรถไฟไป
เชียงใหม่
เพื่อไปกราบหลวงปู่แหวน
ครับผม
ไม่รู้จักวัด
ครับ
ต่อรถไปรถบัสไปถึง วัดดอนแม่ปังจะได้
ครับ
สิบเอ็ดโมงกว่า
ครับ
หลวงปู่เข้ากุฏิละ
อ่า
คนกลับหมดละ ผมก็เคว้งคว้าง แต่อยากกราบท่าน
ครับ
เดินไปหน้ากุฏิท่านยกมือขอว่าหลวงปู่ลูกมาไกลเขาได้กราบท่าน
หลวงปู่ออกมาไหมหรือกลับได้แค่ออกไปแล้ว
ขออธิษฐานก่อน
ครับ
สักพักหนึ่งคนเฝ้ากุฏิฝักมือเรียกเข้าไปข้างใน
อ่า
บอกคุณขึ้นมาชั้นสอง เดี๋ยวหลวงปู่จะออกมาให้
อ่า
และให้นั่งอยู่ตรงเก้าอี้โยกตรงนั้น ผมผมบอกจริงเหรอจริง เพราะเพราะเพราะคนกลับหมดแล้ว
ครับ
ผมก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่แหวนออกมาปั๊บนั่งเก้าอี้โยกผมกราบเท้าท่าน
ครับ
ท่านให้พรเลยยะถาวาลีวหาโอ้โหขนลุกหมดเลยว่าท่านรับกระแสได้
วะ ครับ
นั่นคือจุดแรกที่ที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีบุญเก่าเรื่องกับครูบาอาจารย์
ครับ
หลังจากนั้น จะมาเริ่มเอาหนักขึ้นเพราะว่าเราเริ่มอ่านประวัติครูบาอาจารย์แล้วพอปีสองห้าตอนนั้นมีทำงานเป็นหลักเป็นแหล่งแล้ว
ครับ
ต้องการจะกับไม่ทันหลวงปู่มั่นเพราะว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านสิ้นไปแล้วครูบาอาจารย์ใหญ่
ครับ ครับ
เฮ้ยแต่เราทำไม เขามีหลวงตามหาบัวนี่
อ่า
ทำไมไม่ไปกราบหลังจากนั้นผมก็แทบทุกศุกร์ แทบทุกศุกร์เลยนะฮะผมหลังจากทำงานเสร็จผมจะเสาร์อาทิตย์จะไปตะเวน
ครับ วัด
ตามตะอีสาน
เฮ้ย นี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งที่วงการ
ครับ
วงการพระสายปฏิบัติต้องมาถามนะครับว่าไปมากี่องค์
โอ้ ผมนับดูแล้ว <laughs> มากกว่าห้าสิบองค์
พระสายปฏิบัติไปสัมผัสมาห้าสิบห้าสิบองค์
ครับ ก็ไม่สัมผัสธรรมดาขนาด ไปอินเดียกับท่านก็มีอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปเนี่ยฮะที่เป็นที่แม่แตงเพิ่งสิ้น
ไม่ถึงสิ้นอาจารย์เปลี่ยนหลวงพ่อเปลี่ยนวัดวัดอะไร
วัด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 อารัญญวิเวก
ผมเคยไปสัมภาษณ์ท่านไว้ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่
ใช่ครับลูก
ท่านท่านจะฝาดวัดตามวัดเหมือนเหมือนเหมือนหลวงตรงหลวงตา
ถูกต้องนี่คือพระอภิญญา
<laughs> คือถ้าใครไปวัดหลวงพ่อเปลี่ยนนะครับ เราจะถามหาหลวงพ่อคนไหนเนี่ย เผลอๆท่านกำลังฝาดวัดอยู่
ท่านอภิญญาเต็มๆแล้วก็ผมก็ไปอินเดียกับท่านมีอาจารย์คำกาญจนวันโนลูกศิษย์หลวงปู่ฟั่น
<laughs> ครับผม ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ท่านผู้วัว
ครับ
อาจารย์จิรวัฒน์อยู่ที่เพชรบูรณ์ก็ยังอยู่
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ยังกราบหลวงปู่ล่าปู่เจ้าก็
อ่า
หลวงติหลวงปู่จามมหาปุญโญนี่พุทธภูมิใหญ่เลย
เออ ครับ
ได้รับพยากรณ์แล้ว
ครับ
<laughs> หลวงปู่เทศเทศลังสีหลวงปู่ชอบ
สี พระสายปะพระสายปฏิบัติที่เรารู้จักกันในประเทศนี้
ครับ
ที่เกรียงไกรไปมากราบไหว้และอยู่ปฏิบัติธรรมกับท่านมาเกือบทุกองค์
ครับหลวงปู่ล่านี่ผมไปค้างคืนที่วัดท่าน
ครับ
บ่อยมาก
ครับ
หลวงปู่ล่าเป็นศิษย์ศิษย์อาวุโสของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแล้วก็ เป็นธรรมะที่งดงามที่สุด
ครับ
เพราะว่าท่านพูดเพราะ
ครับ
นะครับนอกจากนั้นทุกองค์ที่มีโอกาสผมจะเข้าไปกราบตลอด
ครับ พี่พี่ทำไมไม่ไปเที่ยวแทน คือคือตังก็มี
คือคือตอนนั้นพอพอเข้าไปปั๊บ
คือ
ได้เจอตรงนี้ปั๊บเรารู้แล้วว่า ชีวิตเนี่ยมันเกิดมาเพื่อตรงนี้แค่นั้น
เพื่อหาความสงบสุข
ไม่ใช่
เพื่อ
คือเพื่อที่หนึ่งเราใช้กรรมเก่าที่เรามีอยู่แล้วในอดีต
ครับ
ผมก็มีทุกข์เยอะนะฮะแต่เราจะต้องมาสร้างบารมีใหม่โอกาสเกิดเป็นมนุษย์ยากที่สุดเลยครับ เกิดมาแล้วที่จะมาเป็นมนุษย์อีกนี่ อย่าฝังอย่าหวังง่ายๆ
ไอคนที่ ไอคนที่คิดจะฆ่าตัวตายฟังไว้นะครับ
อย่านะครับ
<laughs> อย่าเกิดเป็นคนในโคตรยากสุดๆ
ยากที่สุดนะครับผมบอกให้แล้วถ้าฆ่าตัวตายต้องตกนรกอีกห้าร้อยชาติ
ครับ อันนี้ ไปปฏิบัติธรรมเยอะๆทำไมไม่บวชซะเลย
คือ
มันมันต้องมีเพื่อนเหมือนกันว่าเฮ้ย
ถูกต้อง
พี่เกรียงไกรเกรียงไกรบวชเลยบวชเลยมีไหม
มี
อ้าว
ผมพอเข้าปฏิบัติธรรมเยอะๆปั๊บครูบาอาจารย์บอกว่าเก่งไกลเก่งไกล อธิษฐานอย่าแต่งงาน
เออ พี่อธิษฐานตัวนี้
ผมก็ เอาเอาก็เอาเราจะต้องเร่งปฏิบัติเพราะครูบาอาจารย์เต็มที่อยู่แล้ว
อ่า อ่า
เอาถือดอกบัวไปที่หน้าพระประธานในวัดแล้วก็นำมาหลายคนบอกว่าถ้าเนื้อคู่
ครับ
ที่มีบุพกรรมร่วมกันมาชาตินี้
วันนี้แค่นี้เว้นไว้ก่อน
ขอให้หลบกันไปก่อนขอผมปฏิบัติธรรมก่อนใช่
ครับผม
แล้วผมก็ไม่ได้แต่งงานในปัจจุบัน
สวดมนต์ทุกเช้าไหมทุกวันนี้
ตอนนี้สวดประจำแล้วก็ ผมนั่งสมาธิไม่ค่อยเก่งทั้งๆที่ศิษย์สายพระป่า
ครับ ครับ
แต่มาโดดเด่นทางเจริญปัญญา
อ่ายังไง
คือตอนแรกผมไม่เข้าใจหรอกครับพอเข้าสายพระป่ามากๆเนี่ย ท่านสายพระป่าท่านจะเป็นลักษณะคือ เจโตวิมุตติ
ครับ
คือทำสมาธินำก่อน
ครับ
พอจิตสงบแล้วยกจิตขึ้นพิจารณากาย
ครับ
แล้วเข้าเข้าพิจารณาเข้าสู่ไตรลักษณ์ปล่อยวาง
ครับ
แต่กว่าจะได้ความสงบเป็นสมถะเบื้องต้นยากมากต้องใช้เวลายาวนานอดทนเช่นพระป่า
ครับ
ฉันมื้อเดียวไม่สูงสิงกับใคร
ครับ
แล้วไปเดินปัญญาทีหลัง
ครับ
สุดท้ายพอผมผมทุกข์มากๆผมทำสมาธิก็ไม่ได้ ผมก็เลยมาดูเอ๊ะ ถ้าเราทำสมาธิไม่ได้ แล้วเราจะต่อยังไงก็เลยรู้ว่าอ๋อ มันมีสาย ปัญญาวิมุตติอีกอันหนึ่งก็คือใช้สติปัญญานำเลย
ครับ
จินตามยปัญญาภาวนานำเลยแล้วก็มันจะเกิดสติ ขึ้นมาแล้วมันจะเกิดสมาธิทีละคณิกะสมาธิ
ครับผม
ในขณะที่มีสติ
ครับ
เป็นแนวที่หลวงปู่ดูล
อ๋อ
ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเป็นคนสอนให้ดูจิตนะครับ
ครับ ครับสอนให้ดูจิต
ใช่ การการที่เห็นจิตขยับออกไปทีละครั้งเนี่ย จิตเมื่อมีผัสสะกระทบเข้ามาทางอายตนะทั้งหกเนี่ย
ครับ
จิตมันจะเข้าไป จับกับอารมณ์
พี่เกรียงไกร ได้สัมผัสพระสายปฏิบัติเยอะๆไม่สับสนไหม สับสนในคำสอนหรือสับสนในแนวทางปฏิบัติไหม
ปัจจุบันนี้ผมไม่สับสนแต่เป็นห่วงนักปฏิบัติรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก
ครับ
ถ้าไม่ได้ศึกษาจริงๆแล้วไม่เข้าใจจริงๆนะครับ
ครับ
ตีความผิดแล้วจะหลงทาง
หลงหลงหลงในหลงทาง
ผมกล้าพูดตรงนี้ หลงทางแล้วจะไม่มีทางกลับเขาเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิครับ
ครับ
ยากมากเลยแล้วถ้าคุณเป็นมิจฉาทิฏฐิคุณกว่าจะกลับมาอีกเนี่ย การเกิดก็ยากแล้วถ้าคุณยังไปเดินมิจฉาทิฏฐิ คุณจะยิ่งลงดิ่งลงนรกนรกเลย
ครับผม
เพราะผมถึงระมัดระวังว่าที่จะเตือนคนว่า ถ้าอยากจะเอาจริงๆคุณต้องศึกษาให้แม่นแล้วก็มีครูบาอาจารย์หรือกัลยาณมิตรสำคัญที่สุด
อ่ะ พี่จบบัญชีจบ
กฎหมายกฎบริหาร
กฎหมายจบบริหาร มันใช้ได้กับการปฏิบัติยังไง
ใช้ทั้งหมดครับเพราะว่า โดยเฉพาะการปฏิบัติแนวปัญญาวิมุตติเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้จินตาปัญญามยปัญญาคือพิจารณาธรรมก่อน
ครับ
โดยเฉพาะเบื้องต้นการได้โสดาบันเนี่ยต้องพิจารณาให้ก่อนว่า ละสักกายทิฏฐิเบื้องต้นต้องไม่มีตัวตน
พระสายปฏิบัติทุกวันนี้ที่ขึ้นชื่อยังมีอีกหลายองค์ไหม
มีครับ
ยกตัวอย่างเลย
อาจารย์ไมวัดป่าเขาภูหลวงอันนี้ก็คนขึ้นกันเป็น
อาจารย์ไมวัดเขาป่าภูหลวงจังหวัด
ครับ เอ่อนครราชสีมาคนขึ้นเยอะ
อ่า
ครับ คนคนรู้จักคนขึ้นเยอะเพราะท่าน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 เป็นลูกศิษย์หลวงปู่หลายองค์หลวงปู่ชอบหลวงปู่บุญมีกัมมโลด้วย
ครับผม
อันนี้ก็เป็นอาจารย์ผมองค์หนึ่ง
ครับผม
ผมช่วยท่านสร้างวัดตั้งแต่ที่อุดรขับรถโตโยต้าเล็กๆไป
ครับ ครับ
จนกระทั่งปัจจุบันนี้ลูกศิษย์เต็มผมก็ไม่ได้เข้าแล้วเพราะเราปฏิบัติอยู่กับบ้าน
ครับผม ครับ
บางองค์ไม่กล้าเอ่ยชื่อแต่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 ผม ยังบอกว่ายังมีแล้วกันเพราะว่าบางองค์พูดไปเนี่ยจะหาว่าเราอวดอุตริ
พระพระ พระ ปวดอุตริ
ครับแต่มีผมยืนยันว่าพระอรหันต์ยังมีอยู่ไม่ขาดสาย แล้วก็สามารถที่จะมาคุยสอบถามกันส่วนตัวได้ไม่ผิดทางและถ้าคนเข้าใจการปฏิบัติจะไม่มีการเถียงกันเลยว่าสมาธิก่อนหรือสติก่อน
ครับ
ยุบหนอพองหนอก่อนหรือดูลม หรือจะเย็บหรือจะไปเป็นท่านโคเอนก้านั่งสมาธิเอาความเจ็บปวด หรือจะเดินทำการสติเคลื่อนไหวแนวหลวงพ่อเทียนก็ได้ทั้งหมดถ้าเข้าใจแก่นที่ถูก แต่ถ้าจับผิดหลักผิดไม่ว่าสายไหนก็ผิดหมด เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติจะต้องเข้าใจแก่นตัวนี้
ครับ
ว่าการปฏิบัติทั้งหมดไม่ว่าสายไหนยุบหนอพองหนอสมาธินำปัญญาปัญญาสมาธิสุดท้ายเพื่อปล่อยวางความเป็นตัวตนว่าไม่มีตัวตนเป็นของเราก่อนเบื้องต้นให้ได้ เพราะฉะนั้นพระโสดาบันแค่เห็นว่าตัวตนจริงๆไม่มีนะฮะ
คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจริงๆไม่มีนะ
ใช่
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยที่เราออกอาการเนี่ยถ้าเข้าที่สุดแล้วไม่มี
ไม่มีอย่างถาวร
ครับไม่มีอย่างถาวร
มันมีอยู่ชั่วคราว
ครับผม
นี่แหละครับถ้าคุณตีตรงไปที่ตรงสักกายทิฏฐิ
อ่า
คุณก็ต้องดูว่าอะไรเป็นตัวตน
ครับ
สองอย่างกายกับจิต ถ้าคุณสามารถพิจารณาตรงนี้ได้ด้วยกายกับจิตว่ามันไม่ใช่ตัวตนจริงๆและปฏิบัติด้วยเจริญสติต่างๆบ่อยๆเห็นจิตเกิดดับเกิดดับเกิดดับ
ครับ ครับ
แล้วมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าตัวตนจริงๆไม่มี
ตัวตนจริงๆไม่มีนะครับแม้กระทั่งชื่อแม้อะไรไม่มีไม่มี
ถาวรไม่มีนะครับ มันมีชั่วคราวอยู่เท่านั้นเอง
ไม่มีอะไรที่ถาวร
ถูกต้อง
อมตะเนี่ยไม่มีหรอก <laughs> คำว่า
นะถูกต้อง
คำว่าอมตะที่เราบอกว่าอมตะอมตะหรือถาวร
ไม่มี
อยู่คู่โลกไม่มี
ไม่มี จิตก็ไม่มีจริง
ครับ
จิตเดิมแท้เท่านั้นที่เป็นจิตพุทธะที่มีจริง
ครับ
แต่จิตที่มันปรุงแต่งทุกวันนี้โกรธหงุดหงิดดีใจเสียใจมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับ
แล้วก็ทำมันมี
ถ้าเข้าใจตรงนี้ปั๊บมันจะ ตัดทั้งกายทั้งจิตได้
คือถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเลย
ถูกต้อง อาจารย์ไตรเทพจะทำงานทุกอย่างได้หมดโดยไม่ยึดติด
ครับ ครับ
ก็เข้าทาง พระโสดาบันได้
คือการปฏิบัติธรรมหรืออะไรทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปบวชนั่งสมาธิอยู่วัด
ไม่ต้องบวช ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
การใช้ชีวิตตามปกติสุขนี้
ไม่จำเป็น
ททำได้หมด
ครับคุณยังมีครอบครัวได้เพราะพระอนาคามีถึงตัดกาม
ครับ ครับ
คุณขอรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์โสดาบันเนี่ยเอาเป็นเบื้องต้นไม่ยากเกินเกินกว่าที่คุณจะทำ
ครับ ครับ การใช้ชีวิตอย่างปกติสุขทุกวันนี้เนี่ย
ทำเลยครับ
สามารถปฏิบัติธรรมสามารถทำได้หมดทุกวัน
ได้ทุกวัน
ไม่จะ
แต่ขอให้ระวังแล้วถ้าจะเอาถึงพระอริยะศีลห้าควรต้องสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์ แล้วก็กลับใหม่ไม่เป็นไรแต่ขอให้ตั้งใจที่จะงดให้ได้
ครับ ครับ
พระโสดาบันนี้กิเลสอื่นๆยังไม่ได้ตัดเลยนะฮะ
ครับ
โลภโกรธหลงนี่ยังเต็มหัว
ยังมีอยู่เต็มตัว
แค่ละความเห็นผิดว่ามีไม่มีตัวตนแค่นี้ว่าทำไมเราไม่เอาพระโสดาบันก่อนล่ะครับ
<laughs> ครับ อ๋อ
ถ้าพระโสดาบันแล้วเนี่ยการันตีว่าพระอรหันต์แน่นอนเจ็ดชาติ
ครับ
เพราะแล้วมันมันมันครูบาอาจารย์ที่พร้อมจะสอนมีเต็มไปหมด
ครับ
แต่คนเราอยู่ในโลกมันถูกโลกบังนะครับ
ครับ
ถูกเว็บไซต์ถูกแฟนเพจถูกงานการถูกความสนุกสนานครอบงำ
จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แค่เราปฏิบัติให้ดีอีกนิดเดียวเอง เข้าถึงเลย
คือ มันมันมันยากตรงที่ว่าเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอยากจะทำบุญอย่างเดียว
ครับ
ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงเพื่อนผมเองเนี่ยเพื่อนจุฬาเยอะแยะไปหมดเขาบอกเกรียงไกรมึงทำไมไม่มางานรวบรุ่มเลยวะ
อ่า อ่า
ผมไม่ไป ไม่ใช่รังเกียจเพื่อนหรืออะไรแต่ว่ามัน มันซ้ำอ่ะอาจารย์เทพ
มันซ้ำ
เฮ้ยมึงเป็นไงสบายดีเหรอวะ
อ่า
ลูกเป็นไงแต่งงานหรือยัง
ครับ ซ้ำเดิม
ซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วก็เฮฮาสนุกสนานกันผมไม่ได้ว่าเขาผิดนะครับ
ก็คือทุกคนที่ทำอยู่ถูกทุกคน
ถูกแต่ถ้าเขาไม่รู้จักวางจิตสุดท้ายให้ดีเนี่ยนะฮะ จิตเขาไปเขาเขาเขาจะมาบอกเถียงกับผมว่าเขาไม่ต้องปฏิบัติแต่เขาไม่ได้ทำชั่วไม่พอเหรอผมบอกว่าไม่พอ
อ่า
เพราะคุณจะรู้ได้ไงว่าจิตสุดท้ายคุณไปเกาะอะไร
จิตสุดท้ายไปเกาะอะไร โอเคครับ
ไปอย่างนั้นเลย
อ่ะ เข้าเรื่องอีกนิดนึง
เอาเลยครับ
ภาพที่เราโชว์อยู่นี้เป็นภาพอะไรยังไงครับอ่ะ
ภาพนี้คือภาพ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันของคุณชุนหรือคุณโอภาส
ครับ ครับผม
ชุนหโสภาสเจ้าของรังพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว
ครับ พี่ พี่ พี่เป็นคนยุให้เพื่อนขายให้หมด เพราะอะไร
ผมเป็นคน คุณโอภาสเนี่ยเขาศรัทธาในตัวผมเพราะว่า
ครับ
เมื่อสักสามสี่ปีที่แล้วผมแนะนำให้เขาเจริญสติที่วัดสนามใน
ครับ ครับ
และเขาก็เข้าใจพอสมควรว่าการเจริญสติทำยังไง
ครับ
และผมรู้ว่าเขามีพระปิดตาเยอะผมรู้ว่าถ้าเขาไม่วางใจให้ดีเนี่ย เขาไม่มีทางรอดจาก เปรตมาเฝ้าหลวงพ่อแก้วแน่นอน
ครับ
ผมก็ต้องมาที่บ้านเขา
อ่า
บอกตี้ ตี้มีห่วงอะไรไหม เขาบอกไม่ห่วงแต่ผมบอกไม่เชื่อหรอก
อ่า
จิตสุดท้ายมันยังเกาะหลวงพ่อแก้วใช่ไหม
ครับ
เขายอมรับ เพราะมันห่วงเนี่ยฮะ
อ่า
สี่สิบกว่าองค์ปิดตาก็สวยองค์นั้นก็สวยอันนี้ก็ขายไม่ได้องค์นี้ก็เด่นงาม
อ่า
จิตมันยึดอยู่โดยที่เขาไม่รู้ตัว
ครับ
ถ้าเขาเป็นอะไรตอนนี้รับประกันเขาเป็นเปรตเฝ้าบ้านกันอยู่ตรงนี้
อ่า
ผมก็เลยบอกตี้เอางี้มีวิธีง่ายๆ ถ้าตี้ไม่ห่วงนะ ตี้เขียนพินัยกรรมไว้บอกบอกลูกไว้ว่าองค์นี้เป็นยังไงราคาเท่าไหร่
อ่า
เก็บใส่ตู้ให้ลูกเขารู้
อ่า
ไม่งั้นจิตมันห่วงอีกว่าเดี๋ยวพระกูไม่รู้อยู่ที่ไหน
<laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเซียนมามามาตีอะไรเงี้ย
ใช่ แค่นั้นก็เป็นเปรตแล้วครับ มันอันตรายอยู่ตรงนี้
ก็เลยเลยบอกให้เพื่อนขายออกไปหมด
แล้วก็บอกเขาว่าแก่แล้วที่ ที่เก็บไว้บางส่วนและขายและทำบุญเอาอริยทรัพย์ติดตัวไปชาติหน้า
ดีกว่า
ดีกว่าเพราะอันนี้คือของชั่วคราว
ครับ
ชั่วคราวที่มีบุญกับหลวงปู่แก้วแล้วใช้ตรงนี้เป็นอริยทรัพย์ต่อบุญไปชาติหน้า
อ่ะ
เขาทำตาม
ใคร ใครสนใจก็ติดต่อบาเบอร์นั้นเลยนะครับ
ครับติดต่อที่คุณ
ชุน
โอภาสชุณโสภาสเลยนะครับ
เนี่ยครับเบอร์นี้เลยครับนี่นะครับเป็นคนที่ยุให้พี่
ผมเป็นคนแนะนำเขาแล้วก็
เป็นคนแนะนำแนะนำกึ่งยุใช่ไหม
ครับ ถูกต้องและและผมเองก็ช่วยเพื่อนในการสร้างบุญ
ครับผม
และผมเองก็ เดี๋ยวก็วางหมดละเพราะเราเราจะต้องระวังตัวเองให้ได้แต่ช่วยเพื่อนตัวเองต้องเอาให้รอดก่อน
ครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับดีครับ